คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ มีสารบำรุงเยอะมากครับ นี่เลย yskin ใครๆก็อยากจะมีใบหน้าที่เนียนขาวกระจ่างใสไร้รอยสิวจริงไหมครับ วันนี้ปาร์คมีเคล็ดไม่ลับมาฝากทุกคนกัน นี่เลย yskin เป็น self skincare ที่ปาร์คใช้ทุกวันจะช่วยเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ yskin เป็น cleansing gel ที่นอกจากจะช่วยล้างเมคอัพแล้วยังเป็น detoxifying ช่วยกำจัดสารพิษบนใบหน้าจากมลภาวะที่เราเจอทุกวัน พร้อมกำจัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยน ซึ่ง yskin เป็น balancing gel ที่ช่วยบำรุงและปรับสมดุลทุกสภาพผิว ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และทำให้ผิวยืดหยุ่นสุขภาพดี มีสารบำรุงเยอะมากครับ มี amino acid กว่า ยี่สิบสาม ชนิดเลยทีเดียว ช่วยลดการอักเสบของผิว และลดรอยดำรอยแดงได้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเจลกันดีกว่านะครับ เนื้อเจลใสนะครับ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะครับ การเกลี่ยก็ง่ายเนาะทำความสะอาดแป๊บเดียว คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ลดการเกิดสิวอักเสบ สิวอุดตัน หลังจากที่ล้างทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว ผิวหน้าก็ไม่แห้งอีกด้วยนะครับ ดีมากๆเลยตัวนี้นะครับ คอนเฟิร์ม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหา cleansing gel ดีๆอยู่ แนะนำตัวนี้เลยครับ yskin ปากรักมาก ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ